สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจออกจากความเป็นหมูค่ะ
ออกจากความเป็นหมูครับผมในรายการอีเจ๊สั่งเสีย
อีเจสั่งมาค่ะสั่งมาด
อ๋อสั่งมาสั่งิมาโอเควันนี้พบกับผมหมาป่าแล้วก็
แล้วก็อุ่งอุ่งค่ะ
อ่าใช่ซึ่งวันนี้อีเจ๊สั่งมาเนี่ยสั่งอะไร
ไม่รู้เหมือนกันอีเจสั่งให้มานั่งอย่างเงี้ยอย่างเดียว
ไม่ใช่อีเจสั่งมานะคะว่าให้ทั้งสองคนเนี่ยมาลองชิมอาหารให้หน่อย แบบนึงเนี่ยเป็นแบบปกติ แล้วก็อีกแบบนึงอ่ะจะเป็นแบบสูตร low fat หรือน้ำตาลน้อยอะไรต่างๆ อยากรู้ว่าสองแบบเนี่ยถ้าไม่บอกว่าอันไหนเป็นอะไรอ่ะจะแยกออกไหม
อ๋อเราจะแยกแบบของดีกับของธรรมดาออกไหมใช่ไหมทำได้แบบ
รสชาติมันต่างกัน เออ เออ
โปรดิเรา
อย่าให้ผิดนะ
<laughs> โปรเราโปรต้องมั่นใจ
ดูสีก็รู้แล้ว
ใช่ว่านี้สีเข้มอันนี้สีอ่อน
ใช่ถูกต้อง
อันนี้เป็นโกโก้นะคะ อันนึงเป็นแบบแคลน้อย แล้วก็อีกอันนึงเป็นแบบปกติ
ถ้าเรากินหมดเลยได้ไหมหิว
แล้วถ้ากูเป่าได้ไหม
โอ้
หิววะเนี่ย โอ้โหกินเยอะจังวะ
อันนี้แก้วอันอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวความเย็น
อันนี้เย็นกว่า
มันเหมือนกันอะ
ไม่เหมือน
เอ๊ะไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่วะอืม
อันนี้ไม่ค่อยเย็นเลยว่ะ
จริงอันนี้เย็นกว่า ได้แล้วชัวร์อันนี้ชัวร์ให้ตอบพร้อมกันเลยไหม
อ่ะตอบพร้อมกันเลยก็ได้
อันนี้
เอ้ย
อี
อย่างน้อยก็เหมือนเว้ยแต่ไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ ทำไมถึงรู้ว่าอันนี้เป็นแบบคลีนรสชาติมันต่างกันเยอะไหม
มันจางมันจะไม่มันจะไม่ได้ข้นอะแต่กลิ่นอะมันก็จะอ่อนกว่าด้วยด้วยรสชาติมันจะคล้ายๆเหมือนน้ำแต่ว่ามันยังมีกลิ่นโกโก้อยู่
เดี๋ยวถ้าเพราะว่าแก้วเนี้ยมันจะได้ความนมได้ความหวานที่มากกว่า
ใช่ได้ได้ความหวานเลย
ใช่อันนี้ถามว่ามีรสโกโก้ไม่มีแต่ว่ามัน drop ลงมากว่านิดนึงแต่ว่าก็ยังคงเป็นโกโก้อยู่นะอันนี้จะหวานกว่าแค่นั้นเองโกโก้ทั่วไปใช่ไหมหนึ่งคือเขาจะผสมนมแล้วก็
ใช่ดอกมาก อืม เราก็น้ำตาลลงไปด้วย
น้ำตาลแก้วหนึ่งเนี่ยถ้าตีคร่าวๆนะ
น้ำตาล
โหมีสิบยี่สิบกรัมอ่ะ
ยี่สิบกรัมก็ประมาณสี่ช้อนชาได้สี่ถึงห้าช้อนชา
เออสี่ห้าช้อนช้อนชาใช่ตรงเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยตรงนี้
อาจจะแค่อยู่แค่ประมาณหนึ่งช้อนชาประมาณนี้
ใช่มีประมาณนั้น
โอเค อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มโคลายี่ห้อหนึ่งที่เราจะไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร อันนึงเป็นแบบไม่มีน้ำตาลแล้วก็อีกอันนึงเป็นแบบปกติค่ะ
อุ๊ย
อู้ยเกือบไม่ได้กิน
ถ้ายังไม่ได้ชิมเดาออกไหม
โอ้โหมันใกล้เคียงกันมากเลยอ่ะ
ใช่มันใกล้
ใช่เนี่ยอันเนี้ยไก่
ไหนลองเออถ้าอันเนี้ยไกลอ่าถูกต้อง
อันเนี้ยไก่
<laughs> เล่นกันอยู่สองคน อืมจ้า
มันหวานว่ะ
อันนี้ก็หวาน หิวปะเนี่ย
โห
เป็นไงคะ หิวแหละ
ได้ได้ได้มันยากเพราะว่าไม่ค่อยได้กินในตรงนี้มานานมาก
อันไหนคือแบบไม่มีน้ำตาล
เอ้ยเหมือนกันอีกเว้ยเหมือนกันอีกเว้ย
ปรากฏผิด
ผิด
อ้าว
แบบที่หนึ่งคือแบบไม่มีน้ำตาลค่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้มันหวานมากเลยนะ
ที่เคยกินมามันหวานเหมือนกันแต่ว่ามันต่างกันที่เรื่องของรสชาติความหวานเพราะว่าไอ้สูตรไม่มีน้ำตาลเขาใช้สารให้ความหวานแทนอะรสชาติน้ำตาลจะแตกต่างกันแต่ว่า
ใช่
แยกไม่ออก
<laughs> อุ้ยโดนหลอกอ่ะ
ความหวานมันอยู่ในระดับที่เขาใช้คำว่าใกล้เคียงกันอะ
ใช่มันใกล้เคียงจริงแต่ถ้าสมมติทั้งสองอย่างก็ให้กินไหม
อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นน้ำตาลทั่วไปน้ำตาลมันสูงมากๆอะถ้าเป็นแบบไม่มีน้ำตาลไม่มีน้ำตาลแก้วเนี่ย
อืม ไม่มีน้ำตาลอันนี้อันนี้อันนี้
<laughs> ถ้าแบบไม่มีน้ำตาลเนี่ยเขาจะใช้สารให้ความหวานเข้ามาแทนจริงๆถามว่ากินได้ไหมกินได้แหละแต่ว่านานๆทีกินละกัน
ใช่ ใช่เพราะว่าถ้าถ้ากินอันนี้จริงๆอ่ะมันรู้สึกว่าแบบเหมือนอยากกินอะไรต่ออะเพราะมันหวานติดลิ้นมากๆเลยอ่ะ
ใช่ มันถ้าเรากินบ่อยๆมันก็ยังทำให้เราติดรสหวานอะทำให้กินขนมหวานนู่นนี่ต่อเอาใช่ว่าไม่ไหวอยากสดชื่นอ่ะ
อืม ใช่ ก็แค่แบบนิดเดียวพอ
อ่าสักนิดนึงก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าอันนี้ควรเลี่ยงไปเลยถ้าแบบเป็นน้ำตาลเต็มตัดออกไปเลยดีกว่าเนาะ
อือฮึ
อันนี้เป็นนมเปรี้ยวค่ะรสผลไม้รวมทั้งสองแก้วเลยแต่ว่าอันนึงเป็นไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์อีกอันนึงเป็นแบบสูตรปกติ
อิ่มนะเมื่อกี้
จริงๆเขาให้ชิมแค่นิดเดียวด้วย
อิ่ม มันไม่รู้รสไง
เอาสักคนละครึ่งแก้วเลยอะ น่าจะต่างมั้งเนี่ย รู้สึกไม่มั่นใจเลย
โอ้โหชิมเยอะจังวะ
อันนี้ยากกว่าต่าง ต่าง
สี
ใช่ โอ้โหชัดเจน เราตอบพร้อมกันเหมือนเดิมแบบที่สูตรน้ำตาลน้อยเฮ้ยไม่มั่นใจเหรอเราไม่มั่นใจเหรออันนี้ชัวร์นี่มั่นใจ
แล้วอ่ะ อันไหนวะทำไมมันใกล้เคียงกันเลย
มาหนึ่งแบบน้ำตาลต่ำไขมันต่ำนะอ่ะแบบดีแบบดีหนึ่งสองแบบนับสามแล้วชี้พร้อมกันนะ
แบบแบบดีใช่ไหม โอเค ฮะได้ได้ได้
หนึ่งสอง
แบบแบบอะไรนะ
พอแล้ว
เออ
นึกว่าจะไม่มีคนทาย
อันนี้ ไม่ใช่เนี่ยหรอ
อ่ะพอชิมครั้งแรกมันก็หวานกับรสชาติได้แต่พอชิมอันนี้มันหวานมากกว่า
ไม่พอชิมอันนี้ก่อนแล้วไปชิมอันเนี้ยอันเนี้ยหวานกว่าอันนี้ข้นกว่าด้วย
เอ้ยอันนี้ใสกว่าอีกนะ
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยใสกว่าด้วยหรอ
รอเฉลยเฉลยดู
อันที่ถูกก็คือหมายเลขสองค่ะ
เงียบเลยเงียบเลย
ตอบ ตอบผิด
เงียบเลยเงียบเลยอันนี้มันหวานกว่าในความหวานกว่าอันนี้มันจะใสกว่านิดนึง
ชอบรสอะ
ไม่ชอบรสรสอะไรรถเบนซ์รถเก๋งรถจานรถมอเตอร์ไซค์
รสชาติ ติดคอ
แต่ว่ารสชาติมันใกล้เคียงกันเลยใช่ไหม
มันใกล้เคียงเพราะว่าถ้าดูแบบสูตรลดน้ำตาลอะจริงๆมันก็มีน้ำตาลนะเพราะว่ามันเป็นนมเปรี้ยวใช่ไหมเขาต้องใช้น้ำตาลในการแบบเพื่อปรุงรสชาติของเขาอะ
ทำให้มันเกิดไอ้นี้ขึ้นมา
ใช่ทำให้เกิดจุลินทรีย์ตรงนั้นด้วยซึ่งมันก็มีน้ำตาลแต่ว่าเทียบกับอันนี้แบบสมมติอันนี้เป็นสูตรปกติมันก็เป็นลดน้ำตาลไปได้ประมาณขนาดเนี้ยแต่ก็ยังพอมีน้ำตาลอยู่ซึ่งทำให้มันความหวาน
อ่ะ ไม่ได้ต่างกันมากแต่มันก็พอแยกได้ที่อุ่งแยกไม่ได้
เอ้ยอันนี้อาหารของกินเหรอ
อันนี้เป็นน้ำพริกนรกนะคะอันนึงเป็นแบบปกติอีกอันนึงเป็นสูตรคลีนของเพจเราเอง
ยิ่งอันนี้คุ้นใหญ่เลยนะอุ๋งน้ำพริกนรก
เคยไปอยู่เหรอ โอ้ยเผ็ด
อยากได้ข้าวสวยเลยอืมได้สบายต่างนะอันนี้สัมผัสได้
ใช่เผ็ดอ่ะ อันนี้เผ็ดมากเลยมาตอบ
สูตรคลีนของที่เพจเราใช่ไหมอันนี้น้ำพริกคลีนนะ
อืม ตอบผิดอายเลยนะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้
ตอบผิดอายเลยนะ
อันนี้นี่มาตอบนี้ทีมงานขอเฉลยครับ
อันนี้
เบอร์สองค่ะ
โอ้
ตอบผิดอายเลยนะ
ตอบผิดอายเลยนะ
ใช่อายเลย
สำหรับหมานะที่แยกออกนะอย่างแรกเลยเรื่องของความเค็ม
อืม
หนึ่งคือหมาชิมอันนี้ด้วยมันก็มีรสชาติของน้ำพริกน้ำพริกนรกแหละแต่พอชิมตรงเนี้ยความเค็มนะมันคือโดดขึ้นมาเลยเลยรู้แบบเก่งด้วยแหละจริงๆคือเก่งด้วยแหละ
ไม่มันเผ็ดอ่ะ
ไม่เมื่อกี้บอกใครผิดอายเลยนะที่สำคัญวงวงเล็บด้วยว่าน้ำพริกคลีนของทางเพจแล้วด้วยนะ
พอเราผิดปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะเหมือนแบบหูทุกคนจำได้ว่าแบบอันเนี้ยของเจ๊หมูไง
ฮะ คอนเทนต์ <laughs> สร้างคอนเทนต์
ใช่แบบเป็นคอนเทนต์แบบพอผิดปุ๊บว่าโอ้โหผิด
อ๋อ
เวลาเราทำอะไรผิดใช่ปะเราจะฝังใจเออแล้วพอเราฝังใจปุ๊บอะ
อ่า ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด อ่า น้ำพริกสูตรคลีนเนี่ยอะถ้าให้หมาพูดนะหนึ่งคือเรารู้กระบวนการผลิตรวมถึงส่วนประกอบที่เขาใช้ในนั้นอะเพราะว่าอย่างที่หมาบอกว่ารสชาติที่มันแตกต่างอย่างเห็นในชัดเลยเรื่องของความเค็มเพราะว่าอันเนี้ยใช้น้ำปลาสูตร
อืม
low sodium ที่ว่าปรุงรสลดลงมาหน่อย
อืม
ส่วนอันเนี้ยมันจะเค็มโดดขึ้นมาแต่ว่าอย่างที่บอกว่าความเป็นน้ำพริกนรกเนี่ย
มีอยู่เผ็ดอยู่เหมือนกันรับรอง
คือมันไม่ได้ต่างกันมันต่างกันที่เรื่องของความเค็มเรื่องของโซเดียมซึ่งพูดถึงเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็มีผลเหมือนกัน
มันก็จะมีผลต่อการลดน้ำหนักโดยที่ว่าถ้าเวลาเรากินโซเดียมเยอะมันจะมีผลทำให้อยากอาหารมากขึ้นเหมือนกินอะไรก็อร่อยไปหมดมันก็จะมีทำให้เหมือนแบบร่างกายเราจะบวมน้ำนิดนึง
อือฮึ มัน ใช่บวมน้ำอย่างที่บอกของคลีนก็ยังมีรสชาติแต่ว่าโซเดียมจะลดลงมากินได้แบบปกติแต่ว่าดีต่อสุขภาพรวมถึง
อืม ใช่แล้วเอาจริงแยกไม่ออกอะเนี่ยเออ
อ้าง
<laughs>
อ้างเก
ไม่เอาจ่ริงก็แบบแยกไม่ออกอะเนี่ยแบบโอ้โหอันไหนคลีนอันไหนไม่คลีนอะไรขนาดเนี้ยเพราะว่าเราทำเหมือนเลยอืม
ง อ๋อเพราะว่ารสมันคล้ายกันมากอ๋อ ดึงจบได้สวยนะเรา <laughs> ดึงจบสวยเนี่ยมาสุดท้ายนี่คืออะไร
<laughs>
โอเค อันนี้คือโยเกิร์ตค่ะ เป็นรสมะพร้าวทั้งสองอันเลยนะคะ อันนึงเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกอันนึงเป็นแบบปกติ
ผมรู้สึกไม่มั่นใจเลยวะ
ถ้าเราแยกไม่ออกแสดงว่าผลิตภัณฑ์เขาทำได้ดี
มีหาข้ออ้างก่อนหาข้ออ้างก่อนเลยเหรอเฮ้ยมาเจอความต่างเว้ย
อะไรต่าง
ไม่บอกหรอกไม่บอกเว้ย
อันไหนวะมันก็เหมือนกันอะ
เราจะตอบแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ
ถ้าตอบผิดอีกอะ
อ่อนพร้อมครับ
<laughs> กลัวผิดจัง
ถามเลยพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหมสัมผัสได้ว่ามันพอต่างได้อยู่นะ
ไปมาอันนี้
คำตอบที่ถูกก็คือ
<laughs> เบอร์สอง
ไม่กู้
เบอร์สอง
สัมผัสได้ว่ามันพอต่างได้อยู่นะ ไม่กู้
แปลว่ามันอร่อยเหมือนปกติเลยไงใช่ไหม
ถือว่าพูดได้ดีทีมงานเศร้าเลยกะจะแบบเท่ๆเลยแบบถูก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 
อืม
รู้สึกว่ามันมีความต่างไหม
มัน
มันคือความข้นอะ
ไอ้ถ้วยที่สองเนี่ยมันจะข้นกว่า
ใช่
ถ้วยแรกเนี่ยมันจะเหลวกว่านิดนึง
ถ้วยแรกอะ แสดงว่าถ้าสมมติมันไม่มีไขมันเลยอะมันจะไม่ค่อยขึ้นเป็นเป็นครีมให้อะเขาก็อาจจะใส่ตัวที่มันช่วยอะ
เป็นเออเป็น นี่พูดได้ดี
อืมเราก็เลยโดนไอ้ตัวนั้นอะหลอก
แต่ว่ารสชาติคือต่างกันน้อยแบบ
ใช่ต่างกันน้อยน้อยมาก
แทบจะแยกไม่ออกเลยอะสัมผัสได้ว่ามันพอต่างได้อยู่นะแทบจะแยกไม่ออกเลยอะ
ใช่แต่ว่าถ้าจะให้เลือกกินจริงๆอะก็ต้องเลือกกินอันนี้
อ่ะฮะ เหมือนเดิมทำไมสิ
ใช่เพราะว่ามันไขมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ไงเราตัดพวกไขมันพวกนั้นออกไปมันจะดีกว่าเยอะเลย
แต่ว่ารสชาติอะไรก็ยังคงอยู่
ใช่คงอยู่นะก็คือก็คือดีเลยแหละแบบแยกไม่ออกเลยอืม
ใช่ก็ ใช่ก็อย่างที่ถามว่าอีกอันนึงมีไขมันอีกอันนึงไขมันน้อยกว่าถ้าเราจะเลือกโดยที่รสชาติเหมือนกันอะไรอะไรต่างๆเหมือนกันแต่ว่าไขมันต่ำกว่าเราก็เลือกที่ไขมันต่ำกว่ามันก็จะดีกว่าเราอยู่แล้วถ้าข้อสรุปวันนี้มีห้าอย่างใช่ไหมที่ทีมงานเลือกมาแต่ละอย่างมันแตกต่างกันที่เรื่องของแคลเรื่องของน้ำตาลเรื่องของอะไรแต่ว่ารสชาติของสองอันนั้นมันใกล้เคียงกันมาก
อืม แล้ว อือฮึ ใช่ ใกล้เคียงกันหมดเลย
ไม่งั้นไม่งั้นถ้าเราชิมปุ๊บเราจะรู้ออกเลยว่าเอ้ยอันนี้ไม่อร่อยอันนี้อร่อยมันกินได้ทั้งคู่อะแต่ว่าแคลอะไรมันต่างกันแค่นั้นเองรสชาติไม่ได้หายไปมากขนาดนั้นใช่อาจจะ
ใช่ ขนาดนั้น
drop ลงมานิด drop กว่าแหละแต่ว่าก็ยังคงกินได้ดีต่อสุขภาพด้วยจบสวย
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กันออกไปให้ด้วยนะ
ถ้าอยากให้พวกเราเนี่ยทำอะไรแบบสนุกสนุกแบบนี้พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวอีเจ๊เนี่ยจะไปอ่านแล้วก็จะมาสั่งพวกเราให้ทำอีกทีแล้วกันเนาะ
อืม ใช่แล้ว สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ คลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดี